มีกี่ประเทศตอนนี้เราใช้การประกาศจากทางกรม ควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจะมีการปรับเรื่องประกาศประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำกลางและสูงนะครับซึ่งเขาจะมีเกณฑ์ต่างๆที่จะไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ของการติดเชื้อเกณฑ์ของการ สาธารณสุขภายในประเทศของเขาต่างๆที่ทาง WHO หรือองค์การที่เป็นกลางเนี่ยเขามองอยู่แล้วเราก็ใช้เกณฑ์นั้นมาซึ่งจะมีการปรับกัน2สัปดาห์ครั้งหนึ่งนะครับ ประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นจีนฮ่องกงมาเก๊าไต้หวันสวีเดนฟินแลนด์เดนมาร์กนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียสิงคโปร์นิวซีแลนด์นี่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำ เรายอมให้ต่ำกับกลางเนี่ยเข้ามา แต่สูงเนี่ย ยังไม่ได้ส่วนหน่วยงานที่จะรับผิดชอบในการร้องขอการเข้าประเทศ คือกระทรวงการต่างประเทศครับ ถ้าเขาเป็นนักท่องเที่ยวจากเมืองจีนก็ขอไปยังสถานทูตไทยประจำประเทศจีนนะครับในส่วนต่างๆของเมืองต่างๆเหล่านั้นซึ่งตรงนี้ก็ apply วีซ่าเข้ามาตามในลักษณะที่เขาต้องการถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็มาถ้าจะอยู่ long stay ตอนนี้ก็คือก็ต้องมาพักก่อน14วันแล้วค่อยไปเที่ยวนะครับ